ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะครับผมทรุดลงอีกแล้วนะครับผมตลาด ไม่รู้ประเมินยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังดีกว่าว่าตกลงแล้วเนี่ยตลาดสหรัฐเนี่ยจะเอาไงกันแน่นะครับผมประเมินลดดอกเบี้ยเป็นยังไงแล้วเราดูสถิติจากใน Research Partner เรานะครับเขาจะบอกว่าอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมสำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐนะครับผมหรือว่า BLS นะครับเผยสถิติ Non Farm Payroll หรือว่าเงินเดือนและก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับผมเมื่อวันศุกร์นะครับออกมาอยู่ที่ 2.2 หมื่นตำแหน่งนะครับผมส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ 4.3% นะครับตัวเลขเนี่ยย่ำแย่กว่าคาดทั้งคู่นะครับผมก็คาดการอยู่ที่ 70,000 กว่านะครับออกมาเหลือ 2.2 หมื่นตำแหน่งนะครับแล้วก็ตัวเลขของการว่างงานคาดกันที่ 4.2 ไม่เปลี่ยนแปลงก็ออกมา 4.3 นะครับผมส่งผลให้ดัชนีหุ้นเนี่ยในวันศุกร์นะครับผมของทางสหรัฐเนี่ยติดลบนะครับผมแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยนะครับผมก็ว่าง่ายๆคือ yield เนี่ยลดลงเลยนะครับผมนั่นแปลว่าจริงๆแล้วราคาตราสารหนี้ก็พุ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็ประเมินทำให้ตราสารหนี้ประเมินอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่รัฐบาลขออภัยครับโอกาสที่ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับผมถ้าดูตัวเลขเนี่ยจริงๆอยู่ที่ 89% เลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นการตัดสินใจนะครับผมครั้งสำคัญนะครับผมของทางเฟดที่ประเมินแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยส่งสัญญาณเมื่อแจ็คสันโฮนะครับผมแล้วก็วันนี้เราเห็นตัวเลขนี้ชัดเจนนะครับก็ TS Lombard ประเมินนะครับ Research Partner ของเราประเมินว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเพื่อรักษาสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมแต่ผลกว่าจะชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับเราประเมินนะครับผมว่าจะมีการลดดอกเบี้ยแน่นอน 1 ครั้งในปีนี้นะครับผมจากตัวเลขแรงงานที่ออกมานะครับแต่ถามว่าแล้วอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งของทาง XSpring เราประเมินภาพว่าการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็น soft landing นะครับผมคือเศรษฐกิจสหรัฐจะไม่เข้าสู่สภาวะ recession หรือสภาวะหดตัวนะครับผม เมื่อการลดดอกเบี้ยในสภาวะ soft landing หรือไม่มีเศรษฐกิจหดตัวไม่มี recession ตามมานะครับผมเป็นอย่างไรปรากฏว่าในรอบการลดดอกเบี้ยทั้งหมด 8 ครั้งนะครับผมมี recession ตามมา 3 ครั้งแล้วก็ไม่มี recession 5 ครั้งนะครับผม สถิติของทาง Global Data TS Lombard เผยอย่างนี้ครับเผยว่าการลดดอกเบี้ยครั้งใดที่ไม่ตามมาด้วย recession นะครับผมตลาดหุ้น S&P 500 เนี่ย performance เนี่ยนะครับผมใน trading day หรือวันที่ทำการซื้อขายเนี่ยนะครับผมปรับตัวขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามี recession เนี่ย สิ่งที่จะได้ประโยชน์เนี่ยกลายเป็นพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีนะครับผมที่ตัว yield เนี่ยจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญราคาตราสารหนี้จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ประเมินว่า soft landing นะครับมีการลดดอกเบี้ยนะครับเราก็มองบวกกับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับมากกว่าตราสารหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะเนื่องจากโอกาสที่จะ recession นั้นมีค่อนข้างน้อยนะครับแต่แน่นอนว่านี่คือการประเมินร่วมกับทาง research partner ของเรานะครับซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่าตกลงแล้วเราจะเจอ recession จริงหรือเปล่าและถ้าเจอจริงสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างติดตามชมครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน